ในพื้นฐานของการแปลงเพศเนี่ยมันจะสามารถทำได้โดย หมออาจจะเป็นหมอสูก็ได้หมอศัลยกรรมทั่วไปก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นหมอทางเดินปัสสาวะก็ได้หรือว่าเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งก็ได้ แต่คนที่จะ เป็นหมอผ่าตัดที่ทำค่อนข้างเยอะก็จะเป็นหมอแผนกยูโรคือทางเดินปัสสาวะแล้วก็อีกอย่างนึงคือหมอศัลยกรรมตกแต่งสิ่งที่น่าสนใจในเมืองไทยอย่างหนึ่งก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าที่จุฬาเป็นคน เป็นผู้บุกเบิกครั้งแรกในความเป็นจริงแล้วครั้งแรกสุดเนี่ยคือสักสี่สิบปีก่อนถือว่าคุณสุเป็นเป็นหนึ่งในสองคนแรกที่ผ่าตัดในประเทศไทยประวัติศาสตร์ของเราเริ่มต้นหน้าหนึ่งของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ศิริราชเลยครับโดยอาจารย์ไพบูลย์จิตประภัยเป็นคนผ่าตัดครั้งแรกให้กลุ่มของคุณสุและเพื่อนวันนี้ก็โชคดีนะฮะที่คุณสุได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ ในเรื่องของการผ่าตัด แปลงเพศครั้งแรกในประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังเป็นเด็กที่ ยังยังเป็นนักเรียนอยู่ ซึ่งก็ถือว่าตรงนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้อะไรในในสภาพความจริงณเวลานั้น คือสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการแปลงเพศเนี่ยในสมัยก่อนก็ชื่อว่าแฮร์รี่เบนจามินก็คือเป็นสมาคมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องกฎเกณฑ์การแปลงเพศสมัยก่อน แต่ว่าในยุคที่คุณสุผ่าตัดเนี่ยสมาคมนี้น่าจะเพิ่งเกิดหรือว่าเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวรบกวนคุณสุเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนผ่าตัดแปลงเพศสมัยเมื่อสักสี่สิบปีก่อนครั้งแรกสุดตอนนั้นที่ศิริราชทำยังไงบ้างครับ
ค่ะครั้งแรกเนี่ยเราก็เดินเข้าไปในโรงพยาบาลเลยค่ะแล้วก็แจ้งจุดประสงค์ของเราว่าเราเราเนี่ยต้องการอยากจะมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแปลงเพศเพราะว่าร่างกายเรากับจิตใจเรามันไม่ตรงกันค่ะเขาก็เลยส่งส่งไปที่จิตเวชค่ะให้เราไปตรวจก็ใช้เวลาหนึ่งปีจนกว่าจะ
เริ่มเริ่มอนุญาตให้ผ่าตัด
อนุญาตและเริ่มค่ะเริ่มอนุญาตให้ผ่าตัดได้ค่ะแล้วก็ได้ไปเจออาจารย์ไพบูลย์จิตประภัยเนี่ยค่ะก็มีการคุยกันแนะนำอะไรต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็ได้นัดผ่าตัด
จริงเทคนิคที่คุณคุณคุณสุผ่าตัดครั้งแรกตอนอาจารย์ภูมิผ่าตัดก็จะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า penile inversion นะฮะก็เป็นเทคนิคที่ original ดั้งเดิมของเราแต่ว่าในในยุคปัจจุบันการผ่าตัดแบบใช้ penile inversion ก็ยังทำอยู่นะแต่ว่ามันก็จะมีการ ผ่าตัดน้อยลงในบางคนแต่ว่าหมอผ่าตัดบางคนก็ยังใช้เทคนิคอันนี้อยู่ ก็ถือว่าจริงอาจารย์ครั้งทำครั้งแรกก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในประเทศไทยไม่ได้ทำมาก่อนทำเคสแรกก็น่าจะต้องศึกษาเยอะมากกว่าที่จะเริ่มผ่าตัดใช่ไหมฮะคุณสุเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนไป
ค่ะ
ผ่าตัดตอนนั้นนี่การเตรียมตัวผ่าตัดใช้เวลานานไหมครับ
คือเขาจะบล็อกหลังพอเราฟื้นปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเรามี happy มากเลยเพราะว่าคือเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยลงตัวแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างทรมานนิดนึงบอกตรงนะคะเขาจะใช้โมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็พันผ้าทั้งทั้งช่วงล่างเนี่ยทั้งหมดหลังจากนั้นประมาณสักน่าจะประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะเอาโมออกแล้วก็ จะต้องไปไดเรกทุกวันเลย
อืม
ช่วงที่เราอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะที่โรงพยาบาลพอเจ้าหน้าที่มารับเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยคือมันมันจะเจ็บปวดทรมาน แต่มันก็จะดีขึ้นทุกๆวันทุกๆวันวันสุดท้ายที่คุณหมออนุญาตให้เรากลับบ้านได้เนี่ยเราไม่มีความเจ็บปวดทรมานละหลังจากนั้น
ตอนที่คุณสุผ่าตัดนี่เราเป็นเจ้าหน้าที่ dilate ให้ ได้กระบวนการ
เจ้าหน้าที่ไดเรกให้ค่ะทุกวัน
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าการ
ค่ะ
dilate ครั้งแรกเนี่ยมันไม่เคยมีการทำมาก่อน
ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าจะต้องแบบ ใช้ความพยายามค่อนข้างค่อนข้างเยอะเพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับไปเรื่องของการที่เราใช้เรื่องของใบจิตเวชปัจจุบันนะฮะก็คือการแปลงเพศเนี่ยเราใช้ใบจิตเวชสองใบคือแพทยสภาเนี่ยซึ่งออกกฎมาไม่จะประมาณสักสิบกว่าปีก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเพื่อที่จะบังคับว่าจะต้องใบมีใบจิตเวชสองใบเพื่อที่จะผ่าตัดแปลงเพศแต่ว่า original สมัยของคุณสุเนี่ยตอนนั้นไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์อะไรสักอย่างเพราะไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเป็นครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าที่ศิริราชก็ใช้เวลาสักประมาณสักหนึ่งปีถ้าเทียบกับในยุคนี้ก็ถือว่าเข้าเข้ากันได้กับเอ่อกฎของ ดับเบิลยู แพ ซึ่งเขาก็ใช้เวลาประมาณปีนึง
ค่ะ ค่ะ
คือสมัยก่อนก็ถือว่าเป็น process ที่จริงๆแล้วก็มาตรฐานระดับหนึ่งอยู่ เพราะว่าของคุณสุใช้เวลาประเมินหนึ่งปีพูดถึงอาจารย์ไพบูลย์
ค่ะ ค่ะ
ให้ฟังหน่อยว่าก็อาจารย์ท่านเพิ่งเสียชีวิตก็อาจจะมีรุ่นน้องๆที่แบบไม่รู้จักอาจารย์ไพบูลย์
ค่ะ
ที่เป็นคนที่ผ่าตัดครั้งแรกของศิริราชซึ่งเป็นความน่าจะเป็นส่วนที่สร้างความภูมิใจให้ศิริราชค่อนข้างเยอะอยู่ระดับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ไพบูลย์เป็นคุณหมอที่น่ารักมากค่ะแกเป็นคนใจดีแล้วก็ ทุกครั้งที่มาหาแกเนี่ยมาปรึกษาแกเนี่ยแกก็จะให้คำแนะนำที่ดีๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามีปัญหาอะไรเรากลับมาเนี่ยแกก็จะยินดีทุกครั้งซึ่งเราเนี่ย ประทับใจมากอ่ะคือในสิ่งที่แกแกให้เรา
ถ้าพูดถึงในความสัมพันธ์ของคนไข้กับเอ่อที่กับหมอเหมือนกับยุคสมัยก่อนนะฮะคุณสุเนี่ยเป็นคนที่ผ่าตัดมาแล้วเมื่อสักสี่สิบปีก่อน ก็ยังกลับไปที่ศิริราชเรื่อยๆกลับมาเมืองไทยก็ยังกลับไปที่ศิริราชตลอดก็จริงๆมีความแตกต่างจากยุคสมัยปัจจุบันนะฮะเพราะว่าในยุคนี้ส่วนใหญ่แล้วหมอผ่าตัดกับคนไข้ก็จะไม่ค่อยเจอกันอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ไม่เคยค่ะ
หลังจากผ่าตัดไปปีนึงอันนี้ก็ถือว่าเป็นความแตกต่างที่เป็นสิ่งที่เราอยากจะเก็บเอาไว้แต่ว่าในยุคนี้มันคงทำไม่ได้ละครั้งแรกที่แปลงเพศตอนนั้นเป็นเรื่องราว
ค่ะ
ฮือฮาในวงการเยอะไหมครับในในวงการ
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอยู่ๆก็มีหนังสือพิมพ์โทรมาแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็ลงเป็นอาทิตย์เลยอ่ะรู้สึกจะลงลงข่าวหน้าใหญ่ค่ะหนังสือพิมพ์เป็นอาทิตย์เลย
อือฮึ คือหนังสือพิมพ์ก็ทำตามหน้าที่เพราะว่าถือว่าเป็นการผ่าตัดครั้งแรก
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าในความเป็นจริงของการผ่าตัดแปลงเพศบางคนก็ต้องการความเป็นส่วนตัวพูดถึงบรรยากาศในศิริราชตอนนั้นเป็นยังไงบ้างในสมัยเมื่อสักสี่สิบปีก่อน
แล้วทุกครั้งที่เราไปก็พี่ๆหรือเจ้าหน้าที่ที่รู้จักจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะน่ารักมากอะค่ะไม่มีการรังเกียจเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเหมือน คนบ้านเรายังรับไม่ได้
พูดถึงในแง่มุมของการดูแล หลังผ่าตัดในยุคนั้นคือความรู้เราคงไม่ได้จากอินเทอร์เน็ตหรือได้อะไรเหมือนสมัยนี้นะอาจารย์ไพบูลย์ก็จะสอนวิธีการดูแล
หลังเราเรากลับบ้านแล้วเนี่ยอาจารย์เขาก็จะให้เป็นโมมาสองไซส์ค่ะแล้วก็ให้เราเนี่ยคือ dilate เองเนี่ย
โมทำด้วยอะไรฮะตอนนั้นโมเป็นครั้งแรก
ตลอดประมาณ ทำทำด้วย
น่าจะเป็นโมอันแรกของประเทศไทย แต่อยากรู้คนส่วนใหญ่อาจจะอยากรู้ว่า
ทำทำด้วยไอ้ท่อเลสลอนนะคะแล้วก็ตรงหัวมันก็ปิดแล้วก็มนมนค่ะ
อ่า อืม
นะประมาณนั้น
เป็นเหมือนกับท่อพี วี ซี
ท่อ พี วี ซี สีสีฟ้าๆนะคะ
อ๋อเหรอฮะก็ถือว่าเป็นแบบความท้าทายของศัลยแพทย์ในยุคนั้นระดับสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโดยเทคโนโลยีก็ยังไม่มีอะไรโดยพื้นฐานของผมว่าที่ศิริราชตอนนั้นน่าจะลำบากกว่าเพราะว่าเป็นสิบปีก่อนที่จุฬาจะเริ่มทำเพราะว่าที่ศิริราชเริ่มทำก่อนเรา
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นวิธีการหรือการผ่าตัดหรือว่าเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือก็น่าจะยุ่งยากระดับหนึ่งอยู่
ค่ะ
ก็ถือว่าจุดนั้นก็เป็นจุดที่คุณสุแบบผ่านมาได้สมัยก่อนความลึก
คือ ความลึก
ความลึกของช่องคลอด
ความลึกของช่องคลอดเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณสามสามนิ้วสามนิ้วกว่า
พอมานั่งดูเรื่องเทคนิคการแก้ความลึกเนี่ยนะฮะซึ่งสมัยก่อนที่อาจารย์ไพบูลย์จะแก้ปัญหาให้คุณสุเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความลึกปัจจุบันเทคนิคที่มันใช้หลักๆเมื่อสัก
ๆค่ะ
สามสิบสี่ ปีก่อนกับปัจจุบันก็โดย concept ก็ไม่แตกต่างกันเพียงแต่เทคนิคอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างก็คือการใช้ skin graft ก็คือใช้หนังมาผูกถ่ายเหมือนกับที่คุณสุทำแต่ว่า
ค่ะ
วิธีการผ่าตัดค่อนข้างทำยากนะเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ต้องเข้าไปเย็บในช่องคลอดลึกๆที่ศิริราชก็สามารถทำได้ในยุคนั้นแล้วนะฮะเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนี้และอย่างที่สองก็คือการใช้ลำไส้ซึ่งยุคนั้นที่อาจารย์ไพบูลย์ทำก็ถือว่ายุคนั้นก็มีการเริ่มทำไปแล้วเพียงแต่ว่าใช้สำหรับการแก้ไข กรณีที่ความลึกไม่พอวิธีการผ่าตัดอย่างนั้นเรียกว่า secondary colon vaginoplasty ก็คือแก้ในเคสที่ความลึกไม่พอศัลยแพทย์สมัยก่อนก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
ถ้าเทียบกับยุคนี้เพราะว่าเทคนิคก็ยังมีอยู่แค่นี้ปัจจุบันที่เราใช้ก็คือการใช้เยื่อบุช่องท้องมาแก้แต่ว่าเยื่อบุช่องท้องเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องส่องกล้องทำซึ่งสมัยก่อนก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ยุคนี้ก็จะมีวิธีการเพิ่มแค่นี้ แต่ว่าวิธีการหลักก็ยังเป็นโคลอนเราเพิ่งผ่าน การสูญเสียอาจารย์ไพบูลย์ไป
ค่ะ
ก็ ก็ถือว่า เป็นผู้บุกเบิกของการผ่าตัดแปลงเพศของเมืองไทยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นเป็นคนแรกที่เริ่มผ่าตัดอันนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณสุมีอะไรจะพูดถึงเรื่องของในยุคสมัยก่อนเรื่องการผ่าตัดตรงนี้ไหมครับ
อาจารย์สามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยตรงกับใจเราอ่ะอาจารย์ก็ประสบผลสำเร็จ ดีมากเลยนะคะสำหรับเมื่อสี่สิบปีที่ที่แล้วที่มีมีการผ่าตัดขึ้นมาเนี่ยเพราะอาจารย์ก็บอกเลยบอกว่า ก่อนหน้านี้ไม่มีการผ่าตัดเลย
พอพูดถึงจุดมุ่งหมายในการผ่าตัดแปลงเพศสมัยก่อนเนี่ยก็เขาไม่ได้คำนึงถึงความสวยความงามนะ
ค่ะ
มีสองอย่างก็คือทำให้ปัสสาวะได้อย่างที่สองทำให้ร่วมเพศได้ ผมว่าปัจจัยหลักสองอย่างคือแค่นี้เองที่ที่คนต้องการให้มันไม่มีปัญหาเพราะปัญหาเรื่องปัสสาวะตีบในยุคแรกเนี่ยมีปัญหาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ไพบูลย์ถือว่าเป็นผ่าตัด
อืม
ผ่าตัดคนแรกแล้วก็ไม่ได้มีการตีบของท่อปัสสาวะยังสามารถปัสสาวะได้ปกติก็ถือว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในยุคสมัยนั้นนะที่
ในสมัยนั้นค่ะ
ในสมัยนั้นที่ทำกันโดยที่ว่าไอ้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ดีเท่านี้เราอาจจะไม่มีการส่องกล้องไม่ได้มี
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรื่องของลาพาโลหรือว่าการใช้การผ่าตัดโดยการใช้กล้อง ก็ถือว่าค่อนข้าง success ในในในมุมของผมนะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไพบูลย์ที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะที่แบบ
ค่ะ
ได้ผ่าตัด แปลงเพศครั้งแรกแล้วก็ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้รุ่นน้องๆมาสืบต่อมาจนกระทั่งเราพัฒนามาได้เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่นำหน้าของของโลกในเรื่องของเทคนิคการผ่าตัด ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียผู้มีบุคคลท่านหนึ่งที่สำคัญของวงการศัลยกรรมของเรา
ค่ะ